สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสนะคะ สองสี่ชัดเจนเลยนะคะ ชัดมากเลยค่ะ จะเขียนให้อีกบ่ เขียนให้อีกอยู่บ่
เก้า เก้าหรือแปด เก้าหรือแปดโอ้หัวมันนะ
อะไรอะไร
เก้า
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นนะคะ ใจเย็นเย็นคือน้ำลวกไก่ค่ะ จะออกมาแล้วนะคะ จะออกมาแล้วนะคะ เป็นกลมๆนะคะ หรือว่า หรือว่า หรือว่ากลมๆ หรือว่าศูนย์
สอง
เหรอ
สองหรือเลขสามจ้ะ
อ่ะ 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 ลุ้นต่อไปนะคะ ลุ้นต่อไป ใกล้แล้วนะคะ ลมพัด อุ้ยได้ใจเลย ปู่ โอ้ยได้ใจเลยเหมือนเลขศูนย์เลยค่ะ เลยค่ะ ใช่ไหม
สอง
เลขสอง
น่าจะเลขสอง
อืมอืม
สองสี่สี่สองอันมาแล้ว อันมาแล้ว สองสี่สี่สอง้
โอ ยข่อยว่าแล้ว
สองมาเลย
เลขสองอีหลีสองสี่สองนะคะ
สองสี่สอง
จ้า
ประมาณ
ออกแล้วนะคะ แต่ว่ามันอั้นจริงๆนะคะ
อันมาแล้ว
เลขนี้อั้นแล้วค่ะ
ซื้อไปได้ด้วย
อั้นก็ซื้อลอตเตอรี่บ่อั้น
ซื้อไปซื้อเบิดแล้วละปานนี้ละ ได้สองใบอยู่ ซื้อไปต้น ซื้อได้สองใบ
แล้วเจ้าได้นะบ่
ให้ซื้อได้สองใบนะ
แล้วเลขสาม
นั่นแหละสองสี่สองน่ะ
เลือกเบิ่งก่อน
ซื้อสารพัดเลขมาแล้ว
ซื้อได้อยู่ ได้สองสามใบนี่แหละ
โอ้ย มาปั่นแน่ใบหนึ่ง สิเอาสิบแปดล้านพุ่นบ่เจ้า ห่วย
สองเลย
คนนั่นน่ะสิบ สิบแปดล้านนะคะ คนนั้นเขาก็ปูอันนั้นให้นะคะ ปูหินให้นะคะ
โอ้ถ้าได้ไม่ได้ต้องห่วง
สิบแปดล้านนะคะ ป้าคำใสพามาขอนะ
สาม
นั่น
สาม
ไม่ใช่นะคะ สองสี่สามนะคะ
สี่สามกับสี่แปดอันเดียวกันเลย
เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะคะ
อือหือสวยมากเลยเลข
สองสี่สามค่ะ สาธุปู่ที่เมตตานะคะ
เนาะ
<coughs>
ชัดเจนเลยบอกครับ
ชัดเลยค่ะ มาถ่ายเลยค่ะ
สองสาม
สี่สองสามไหมล่ะ
ถ่ายได้เลยค่ะ
สองสามอืม
สองสาม อืมถูกไหมล่ะ
เพราะว่ามันอั้น มันอั้นก็เลย
ตัว
ถูกใจบ่
เปลี่ยนให้เนาะ
ไหนแม่ชี้ชี้ให้ดูหน่อย
ถูกใจไหม ฮะ
นี่นี่นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ชี้เลยค่ะชี้เลย
สองสามซื้อเลยสองสามนะ
เออ เพราะว่าสองสี่สองมันอั้นก็เลยเปลี่ยนเลขสามปั๊บเลยค่ะ
สี่สองสามจ้ะซื้อเลยจ้ะ
เปลี่ยนเป็นเลขสามเลยโอ้โหดีใจ
ซื้อเลยค่ะสองสาม
สี่สองสาม
มากเลย
ซื้อตัวละพันเลยค่ะนี่ซื้อ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
สาธุ
ขอบคุณนะคะ
ว่าสองสี่นะจ้าสองสี่นะมัน มันเราบอกว่ามันอั้นเนาะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นสามอุ้ยดีใจ
ป้าคำใส
ซื้อเลยสองสาม
ไอไอตัวนี้มันคือก้านธูปหรืออะไร
สองสามซื้อเลย
อันนี้เหรอคะ มันเป็นดินนะคะ
ดินที่เขาเอามามามาบูชาใช่ไหม
จ้ะดินที่เขาปั้นไว้นะคะ
อ๋อครับ
เอาดินเหนียวที่เขามาปั้นไว้
อ๋อแล้วก็ก็มาบูชากันแล้วก็มาจุดเอา
จ้ะ ป้าคำใสก็ตื่นเต้นไปดูกับลุงมนไหมมีไหม ลอตเตอรี่อยู่ตรงนั้นน่ะสามสี่น่ะ ถ้ามีเอาให้ป้าคำใสด้วยเด้อ
สามสี่สี่สามเลยสองตัวสองตัว
ไปดูไป
ต้องสามสี่กับสี่สาม
นี่นี่เออนั่นแหละเราขายอยู่บ่ ขายอยู่สามสี่
คือสองสามคือเก่า
แต่มันแพงนะร้อยยี่สิบหนุนะนี่ ค่อยน่ะไม่อยากซื้อเออค่อยอยากซื้อใบละร้อยค่อยจะไปซื้อสกล เดี๋ยวให้พ่อพ่อมันไปสกลวันนี้
ป้าป้าคำใสป้าคำใสใช้ช่องอะไร
ห่วย ช่องป้าคำใสกกอกค่ะ ป้าคำใสกกอกนะคะแล้วก็ช่องหมวดฟื้นเด้อนะคะ
อ๋อ เมื่อกี้ไปคุยกับแกแล้ว
จ้า ก็ให้แกไลค์ให้ค่ะ
อืม
อันนี้เราขายแพง
แกแกบอกอยู่ว่าแกทำสองช่องป้าคำใสกับ
จ้ะ
หมวดพื้นเด้อ
จ้ะก็เป็นคนคนเดียวเพราะว่าไลค์ก็คนหนึ่งไลค์ก็
คนคน
แล้วแต่คนหนึ่ง
เราติดฟันปลอมนะลุงโมน สองสี่นั่นสี่สามมาแล้วครับพี่น้อง อืมสี่สามก็มีนะครับ
มีแต่สามสี่สาม
ถูกต้องครับแม่
เอาก็ได้
อาเจ้าพี่ซีเจ้าสิถือ
ชุดห้าไป
โอ้สุดหาเลยปะ
ครับ
ครับ
ให้ซื้อแบ่งกัน หัวสอง
ชุดละ
สุดท้ายเจ็ดเลยเหรอ เอาเจ็ดเลยนะ พาอยู่บรรยากาศมันเจ็บตัวเยอะทั้งนี้
ถือเลยเอ้าจะเขาเอาเอา
เอาเอาแล้วเนาะโชคหมานบุญพลาสุขใจเนาะ
โอ้สุขใจเลย
เอานั่งอยู่บ่
พ่อ พ่อมาต่อย เจ้าอย่ากินเด้อ
เจ็ดร้อยนะ
ข่อยบ่กินแน่นอนอีหยังกับลุงมันข่อยบ่แตะเลยนะครับ
เป็นหยัง
ลอตเตอรี่ข่อยก็บ่ขายนำบ่ขายพร้อมนะครับเพราะว่า
เป็นหยังเป็นหยังเขายังบ่เตะของเจ้า
ลุงมน หาซื้อห้าสี่
หันใจบ่ออกแล้วอ้าวอ้าวจะหมดแล้ว
หาไม่ได้จ้าหาสี่มีบ่ลุง
เขาบอกว่าบ่ขายซอยเพิ่นนั่น
เออ
นาน
บ่ขายบ่ขายนะครับ หาสี่บ่มีนะครับ
เจ้าจะกินเด้อแม่
สองศูนย์
กินแล้วติด
สองศูนย์มีอยู่ครับ
นี่
สองศูนย์ ไม่สองศูนย์มีอยู่สิขายบ่ขายสินี่
มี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 
ไม่
ไม่
<laughs> มันยังบอกน้ำหน่อยไหม
ถึกแล้ว
มีครับคุณประสิทธิ์ครับผม
เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าเด้
มนตาเข้าไปอยู่ในบ้านอย่าออกมา
อ นะคะนะคะ
ที่ไหนนะพ่อน้องข้าวไปนะราชภัฏบอก
พอสองสามก็ซื้อเยอะแล้ว
ประมาณนั้นนั่นแหละ
เมื่อวานบอกให้ไปแวะไปหาลุงอยู่ไม่วะ
ไม่สั้นบอก
อืม
เนี่ย เดี๋ยว
ช่างพงงวดนี้เลขอะไรดีจ๊ะ
สี่ครับ
ซีตลอดค่ะบ่ซีจักเทือพี่น้องเอ้ยแต่บอกแต่ซีซีซี
บอกแล้วหายากหามาสามวันแล้ว
อย่าลืมเข้าไปชมคลิปชมโฆษณาให้ช่องมาใส่
มาปุ๊บได้ปั๊บเนาะ
มีอยู่นะครับมีอยู่ครับหาซีน่ะ
ชาติ
คนนั้นเข้ามาหาไม่ได
หาซีมีบอลุง้
มีครับ
ฮะ
ช่างพง
ตัวได้ดีเนาะครับ
คุณเฟี้ยวฟ้าวครับมีครับห้าสี่นะ
ขอบคุณนะครับ โอ้
นี่แหละถูก
อืม
ฮะ
นะ
สี่ใช่ค่ะ
บ่มี
ห้าสี่หมดแล้ว
มามาจากไหนครับ
ห้าสี่หมดแล้วครับ เอ่อสี่ห้านะครับ
เอ้า
บ้านดงส้ม
สี่ห้าล่ะ
ใบเท่าใด
บอกบ้านยายวินะบอก
สี่ห้ามีบ่
จ้าเอาคนจักเราวะ
หมดครับเดือนที่สี่
โอ
โอ้ยผมไปเล่น้ตั้งแต่
เหลือสี่สี่
ยเนาะ
สมัยผมน้อยๆเนาะ
สี่แปด
โอ้
เอาลุงมนกินอิ่มแล้วลุงมนจะพูดอะไร
เป็นพี่น้องกันบ้าง
คุณอะไร
ครับ
รอดีกว่า
ใบละร้อยสี่สิบอ้าวใบละร้อยสี่สิบผมว่าค่ะ
ไม่ไม่จะลงละเจ็ดร้อย
เอ้ยมันเจ็ดร้อย
นี่
แล้วก็
ช่องไหนมาบ้างช่างพงอ๋อ
แม่นแม่นบอก
คู่กรณีที่เขาบอกว่า
มันมันบอกได้หรือเปล่ามันบอกไม่ได้นะครับ
บอกได้ครับบอกได้
อ่าเป็น
บอก
อ๋อ
ก็เมื่อเช้าเราถ่ายเขา
โควิด
เหรอ
เห็นชัดเจน
มีติดเชื้อโควิดบอก
โอ้ช่องแปดช่องสามสิบสี่ช่อง
จริงๆไหมครับ
จริงครับผม
สามนะครับ
จริง หายยังครับเนี่ย
หายแล้วครับ
ลุงมนเคี้ยวเหมือนวัว
หายแล้วเนาะ
ห้าเจ็ด
หาย
เลย
ร้อยบอก
โควิดหรือว่าหายไปจากนี่
เฮ้ย
เอาเงิน
เจ็ดร้อยบอก
เออ
ผู้ใดเบา
คุณเฟี้ยวฟ้าว
เจ็ดร้อยทั้งหมดเราสุ
เคี้ยวเหมือนวัวเลยเนาะ
เพราะลุงลุงมนกินกับข้าวลุงมนไม่ออกเสียงนะครับลุงมนเป็นผู้เป็นเ
โอ้ย มีแปดอีกมีแปดอีก
เออ
ป็นผู้ดี
โอ้ ยคุณบางกอกเจ้าก็ได้
นั่งลงนั่งลงย่ำย่ำจอนสิเว้านะพี่น้องครับ
บ่มีดอกค่ะคำไทย
โชคดีถือกับมันเด้อ
พี่น้องทุกท่านนะครับ ไปเรียก FC เข้ามาครับ ลุงบนจะเปิดเอ่ออกเปิดใจคุยกับพี่น้อง FC นะครับว่ามีเรื่องกุ้มใจมากเลยนะครับ ตอนนี้
เรื่องอะไร
อืม
เอาฟังลุงมนจะ
อ่าช่างพงขอเลขเด็ดสาม
ระบายออกมาทุกสิ่ง
สักสามตัวแน่
ระบายเลย ลูกระบายเลย
อย่าร้องไห้สิเอาเอาเอา
อย่าร้องไห้เด้อ ระบายเลย ระบายเลย โอ้โห อยากดู หันใจก็บ่ออกสึกซากสึกซากอยู่นะคะ
โอ้คนเมื่อย
เออ เมื่อยเอาว่าไป
เจ้าพ่อพงอ๋อคุณเปียฟ้าวก็
อุ้ยหนึ่งสองสามสี่
<coughs> ว่าเลยลูก
อ้าวลุงมนจะพูดอะไร FC เข้ามาแล้วนะครับ
เปิดเผยความในใจออกมาให้หมด
FC เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ
มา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 ที่ช่องลุงมนด่วนครับลุงมนจะเล่าให้ฟัง
จ้า จ้า
อ่า
ว่า
มา
มีความในใจอะไรกันเล่ามา
อ่าหนึ่ง
มีหนึ่ง
เดี๋ยว
สอง
อยู่ในช่องมีมีใครบ้างอยู่ในช่องพี่
มีเยอะ
ไปเบิ่งผมเบิ่งดูแป๊บนึง ถ้า ถ้ามีคนนี้อยู่ผมจะไม่เล่านะ เดี๋ยวผมจะโดนเบรก
โอ้ยแบกก็แบกเถอะลูก แบกไปใส่เจ้านักปานนั่น โว้
ว่ามีอย่างวะ
นี่ก็นักท่องเที่ยวนะครับ
ผู้นั่นน่ะ
ว่า
มา
เออมา
เออ
เที่ยวยังหน้าบ้าน
ฮะ พูดได้นะครับทุกท่านเนาะเดี๋ยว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 อีกจักหน่อยก่อน
มาเที่ยวไหว้ องค์ปู่
มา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 
มีอยู่เดี๋ยวนะ
แม่นหยังเนาะบาดนี้ แม่นหยังเนาะ
ยักษ์ตัวอะไรกะลันวะมันตื้อไปหมด ยักษ์เขียวตัวอะไรกะลันคะ FC
ตัวฤาษี หนวดเง่า
อ่ะ
ใช่เหรอ
สวัสดีครับอ่า
โอ้ย
ตื้อไปหมดเลย
จ้าจ้าโชคดีนะคะ
อ้าวสวัสดีครับคุณปู่
อ้าวอ้าวมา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 
ถูกลอตเตอรี่สิมาหาอยู่
โอ้โห คุณ
ถูก
ฤาษีกำลัง
ปู่คอมเมนต์ได้แล้ว
แน่นอนเจ้า
ฤาษีกำลัง
โอ้โห เหลือเชื่อจัง
อ่า อ้าว
ไปป่วนช่องพงครับ
สวัสดีครับพบกับช่างพงนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะณตอนนี้นะครับลุงมนก็จะเปิดใจนะครับ
คลิปนี้ก็จบ
พูดอะไร
เอาเลย